สอนฟรี คลิปนี้เหมาะสำหรับแม่ค้าออนไลน์ สายยูทูบเบอร์พนักงานประจำและมือใหม่หัดตัดต่อไม่ควรพลาดคลิปนี้ครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปพิเศษเลยที่ผมจะมาสอนวิธีการตัดต่อให้กับทุกคนนะครับ ปกติเวลาเราตัดต่อเราก็ต้องตัดที่บ้านถูกไหม แล้วก็ต้องมีคอมพิวเตอร์มีโน้ตบุ๊กอะไรก็ว่าไปถูกปะแต่ว่า ในวันนี้นะครับที่ผมจะมาสอนตัดต่อเนี่ยคือการตัดต่อบนมือถือซึ่งเป็นอะไรที่ง่ายมากๆ แล้วก็ทุกคนสามารถเริ่มได้แม้กระทั่งมือใหม่หรือว่าคนที่ไม่รู้วิธีการตัดต่อมาก่อนเลยเนี่ยสามารถเริ่มวิธีนี้ได้นะครับ แล้วก็เราพอเรารู้วิธีการตัดต่อในมือถือแล้ว เราสามารถนำไปต่อยอดเพิ่มเติมได้ก็คือ เราจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ พอเราเข้าใจในมือถือแล้วเราก็จะสามารถต่อยอดไปทำบนคอมพิวเตอร์ได้นะครับทำเหมือนมี production ใหญ่ๆเหมือนคลิปช่องดังๆอะไรอย่างนี้ได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆ แอปตัดต่อบนมือถือวันนี้ที่ผมจะมาแนะนำก็คือแอป Kinemaster นั่นเอง แอปนี้ก็ถือว่าเป็นแอปแบบต้นๆของสายตัดต่อวิดีโอในมือถือเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS เนี่ยก็ ส่วนใหญ่ก็จะใช้แอปนี้ตัดนะครับ เพราะว่าฟีเจอร์ของมันมีเยอะมากแล้วก็ตัดได้ง่าย ไม่ซับซ้อนนะครับ มันดูง่ายอะไรอย่างนี้ ก่อนที่จะเริ่มสอนนะครับ ให้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้างั้นไม่รอช้าเราไปเริ่มกันเลย ไป โอเค ตอนนี้นะครับ ทุกคนก็คงจะโหลดแอป Kinemaster เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ พอโหลดมาเสร็จปุ๊บก็เข้ามาในแอปนะครับ ในหน้าแอปก็จะเป็นแบบนี้นะ ไอที่ทุกคนเห็นในโปรเจกต์ของฉันเนี่ย นี่คือเป็น คลิปวิดีโอที่ผมทำการตัดต่อไว้ล่วงหน้านะครับ พอตัดเสร็จแล้วมันก็จะเซฟให้อัตโนมัติก็เป็นปกติอยู่แล้วนะ อันนี้สำหรับของทุกคนก็อาจจะไม่มีหน้าตรงนี้ขึ้นมานะครับ ให้ทุกคนไปที่สร้างใหม่นะครับ ปุ่มสีส้มๆตรงนี้เลยนะครับ ต่อมาก็จะมาในหน้าโปรเจกต์ใหม่นะครับ ซึ่งตรงนี้คืออัตราส่วนของหน้าจอ เดี๋ยวหยุดก่อน เดี๋ยวอธิบายอัตราส่วนของหน้าจอก่อน คืออย่างนี้ คืออัตราส่วนของหน้าจอคือเอาง่ายๆ คือมันคือขนาดของวิดีโออ่ะ ขนาดของวิดีโอก็อาจจะเป็นทุกคนเคยเห็นป่ะแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้า หรือว่าเป็นคลิปแบบแนวตั้งแบบเนี้ย แนวตั้งแบบของ Facebook ที่เคยเห็นกันบ่อยๆ อันนี้คือขนาดไซส์ของวิดีโอนะครับ ก็คือความสูงความกว้างอะไรก็ว่าไปนั่นแหละนะครับ ซึ่งอัตราส่วนของวิดีโอเนี่ยมีหลายรูปแบบมากๆ แล้วแต่ทุกคนจะเลือกใช้เลย แต่ที่แนะนำในวันนี้ก็คือ 16:9 คือแบบแนวนอนนะครับ แล้วส่วน 9:16 ก็เป็นแนวตั้งนะครับ อันนี้ขออธิบายแค่ 2 ตัวเท่านี้ก่อนเนาะ เพราะว่าส่วนตัวอื่นๆเนี่ยเราก็ คุณก็สามารถดูได้ตามรูปภาพเลยครับ ตามไอคอนที่บอกเลยว่ามันจะมีแบบอัตราส่วนแบบสี่เหลี่ยมนะ แบบ แนวตั้งแบบแนวนอนแบบ cinematic นะ อะไรก็ว่าไปนะครับ ซึ่งทุกคนสามารถเลือกไปเล่นได้ แต่ว่าในวันนี้ที่มาแนะนำก็คือ 16:9 นะครับ โอเค พอเสร็จแล้วมันก็เลือกมาให้อยู่แล้วครับ ให้กดถัดไปต่อไปได้เลยครับ ต่อมานะครับก็มาถึงหน้า Media Browser ซึ่งในหน้านี้ เราก็ทำการเลือกคลิปวิดีโอที่เราถ่ายมาได้เลยครับ จะเรียกง่ายๆว่าเป็น footage นั่นแหละ ก็คือเป็นคลิปที่เราถ่ายมาไม่ว่าจะไปถ่ายที่ไหนมาก็ตามนะครับ ที่เราต้องการจะนำมาใส่ในคลิปเราก็เลือกมาเลย จะมีกี่คลิปก็แล้วแต่นะครับ มี 3 คลิปมี 4 คลิปจนถึง 10 คลิปก็ว่าไปนะครับ แล้วแต่ทุกคนจะเลือกมาเลยว่าทุกคนถ่ายคลิปอะไรยังไงเนาะมันก็จะอยู่ในไฟล์นะครับ มันก็จะอยู่ในไฟล์ อันนี้เป็นคลิปที่ผมเพิ่งถ่ายมาเมื่อกี้นะครับ ถ่ายมาเมื่อกี้เนาะ นี่โอเค พอเลือกคลิปเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมาอยู่ในหน้านี้ถูกไหม มันอยู่ในหน้านี้เนาะ เดี๋ยวขออธิบายก่อนนะครับ ในหน้านี้นะครับ ให้ทุกคนดูหลักๆเลย ให้ทุกคนดูหลักๆเลยนะครับ ก็จะมีปุ่ม เล่นวิดีโอนะครับ ตรงขวาเห็นไหม เราสามารถเล่นวิดีโอได้ แล้วก็ขีดแดงๆตรงนี้นะครับ เป็นขีดที่เราสามารถเลือกวิดีโอของวินาทีนั้นๆได้นะครับ อันนี้เห็นไหมก็จะเป็น0วินาทีแล้วนะครับ ขีดแดงๆเวลาเราเลื่อนมาเนี่ยใช้มือลากนะครับ ใช้มือเลื่อน ใช้มือเลื่อนเอานะ ใช้มือเลื่อนเอา ในส่วนตรงนี้นะครับ ก็เราสามารถขยาย ถ้าเกิดว่าคลิปมันยาวมากแล้ว เห็นไหมว่ามันซูม เห็นไหมคุณต้องมาเลื่อนทีละนิดทีละหน่อยอะไรเงี้ย ก็คือบางครั้งเนี่ยมันคลิปของเรามันยาวมาก แล้วทีนี้เราขี้เกียจเลื่อนไง แล้วแบบเราต้องการจะดูหน้าต่างการทำงานนะครับ เราอยากจะดูแบบเต็มๆอะว่าเราตัดต่ออะไรไปบ้างนะครับ วิธีการขยายหรือหุบของหน้าต่าง keyframe นะครับ หน้าต่าง keyframe คือตรงนี้นะ อย่างที่ผมทำนะครับ เราสามารถขยายเข้าขยายออกแบบนี้ได้โดยการใช้ 2 นิ้วลากอย่างนี้นะครับ จากในคลิปที่ทุกคนเห็นเราสามารถลากแบบนี้ได้นะครับ เหมือนขยายรูปภาพกับหุบรูปภาพอะคือบางครั้งมันคลิปมันเยอะไงครับ มันหลายนาทีอะไรเงี้ย มันก็ซูมเกินไป เราไม่เห็นภาพรวมไง แล้วก็สามารถขยายได้นะครับ โอเคผ่าน ในส่วนถัดมานะครับ ก็จะเป็นการตัดส่วนที่ไม่ต้องการนั่นเอง คือจริงๆอ่ะ มันต้องมีอยู่แล้วนะครับ ฉากที่เราพูดผิดหรือว่าบางจุดของคลิปวิดีโอที่มันเป็น dead air หรือว่าแบบมันเงียบนะครับ มันเงียบแบบ เงียบอะเราพูดไม่ออกเราคิดไม่ออกแล้วก็ มันต้องมีอยู่แล้วแหละครับสำหรับคนที่ถ่ายวิดีโออ่ะมันต้องมีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งวิธีการตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออกของคลิปวิดีโอนะครับ สามารถทำได้โดยการที่เรากดไปที่ตัวคลิปวิดีโอเห็นไหมกดมานะครับ มันก็จะขึ้นสีเหลืองๆแบบนี้เสร็จแล้วทุกคนจะเห็นรูปกรรไกรตรงนี้นะครับ ขวามือ ขวาบนตรงเนี้ยที่เป็นรูปเครื่องมือเนี่ยเห็นไหมพอกดเข้ามานะครับ ก็จะอยู่ในเครื่องมือการตัดและแยกนั่นเอง ซึ่งมันมีหลายตัวมากๆนะครับ การตัดไปทางซ้ายก็แบบ ก็คือทางซ้ายของคลิปมันก็จะหายไปนะครับ ต้องดูที่ขีดแดงๆเป็นหลักนะ ขีดแดงๆตัวนี้เอาไว้บอก จุดวินาทีของคลิปนั้นๆนะครับ ส่วนตัดไปทางขวาคืออะไรนะครับ เห็นไหมว่าด้านขวาหายไปเกลี้ยงเลย ส่วนด้านซ้ายนะครับ มันก็ยังอยู่นะ ให้ดูที่สีแดงนะครับ ให้ดูที่ขีดสีแดงเป็นหลักนะครับ อันนี้คือเป็นเส้นหลักๆเลยนะครับ อันนี้พอเข้าใจเนาะ ส่วนวิธีการที่ผมจะ ตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออกนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ อย่างเช่น ผมอยากจะตัดที่วินาทีที่ 22 เห็นไหมสีแดงๆอ่ะวินาทีที่ 22 ถึง วินาที 24 เนี่ยผมต้องการจะตัดทิ้งไปเพราะว่ามันเป็นจุดที่ผมพูดผิด วิธีการก็คือผมจะแยกที่หัวอ่านนะครับ โดยเริ่มที่คลิปที่ 22 ก่อน นะครับ ที่ 22 วินาทีก่อนนะเห็นไหมมันจะแยกออกมาเป็น 2 ท่อนแบบนี้นะครับ มันจะแบ่งออกมาเป็น 2 ท่อนแบบนี้เลย ส่วนถัดมานะที่ผม มันพูดผิดใช่ไหม ก็ให้ลัดไปที่ เนี่ย เดี๋ยวผมก็จะเลื่อนไปนะครับ นี่ประมาณ 23 24 วิตรงนี้ผมพูดผิดใช่ไหม แล้วก็เนี่ย ผมต้องการจะให้มันตัดทิ้งตรงนี้ไปนะครับ ผมก็เลื่อนมาที่วินาทีที่ 24 จากนั้นก็ตัดเหมือนเดิมนะครับ แยกหัวอ่านเหมือนเดิมทีนี้ก็จะแบ่งออกมาเป็น 3 ท่อนแล้วคือท่อนใหญ่ท่อนเล็กแล้วก็ท่อนใหญ่อย่างนี้นะครับ แบ่งเป็นท่อนๆของมันเลย ไอ้ท่อนเล็กๆนี่คือท่อนที่เราไม่เอานะครับ พอแยกท่อนออกมาเสร็จเป็นท่อนเล็ก ๆ แล้วเนี่ย เราก็ทำการกดแล้วก็ลบทิ้งได้เลยโดยถังขยะด้านซ้ายมือนะครับ จบปิ๊งครับ ง่ายมากๆนะครับ ง่ายจริง ๆ มันไม่ได้มีเครื่องมือที่ยากเลยนะครับ มันอาจจะดูยากนะ แต่จริงๆ แล้วมันง่ายมากแล้วทุกคนสามารถทำได้ง่าย ๆ เลยนะครับ มาที่เทคนิคถัดมานะครับ ซึ่งบางครั้งนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคเพิ่มเติมที่ผมนำมาสอนให้ทุกคนนะคือการใส่ transition หรือการเปลี่ยนฉากของวิดีโอนั่นเองนะครับ ซึ่งเทคนิคนี้จะสามารถทำให้คลิปดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ไม่ดูน่าเบื่อด้วย อ้าวก่อนอื่นเลยอะ transition คืออะไรวะ transition ก็คือการที่เปลี่ยนฉากจาก วิดีโอหนึ่งไปสู่วิดีโอหนึ่งแบบนี้ อันนี้คือคลิปตัวอย่างนะครับ คือ ถ้าเกิดว่าเรามีแค่คลิปเฉยๆใช่ไหมบางทีเนี่ยเราใส่แค่ transition เฉยๆก็ทำให้คลิปดูดีแล้วนะครับ เราไม่ต้องไปแต่งเติมอะไรเพิ่มเติมมากนะครับ บางทีแค่ใส่ transition ก็ดูสวยดูแบบดูดีไปอีกขั้นหนึ่งแล้วอ่ะแค่นี้เองนะครับสำหรับในแอป Kinemaster ก็มีฟีเจอร์ transition เหมือนกัน วิธีการใส่นะครับอันนี้ผมมี 3 ท่อนใช่ไหมมีคลิป 3 คลิปถูกเนาะ ทุกคนคงเห็นเนาะอันนี้เป็น ฉากคลิปสุดท้ายนะครับ เป็นการเปลี่ยนฉากระหว่างคลิปนี้กับคลิปนี้นะครับ ทุกคนคงเห็น 2 ท่อนของคลิปนี้ใช่ไหมครับ วิธีการใส่ transition ก็คือให้ก่อนอื่นเลยเนี่ยให้ เราทำการ ซูมเข้าไปก่อนนะครับ ซูมเข้าไป ซูมหน้าต่าง keyframe เข้าไป ทุกคนจะเห็นนะครับ ทุกคนจะเห็นรูปบวก อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นไอคอนบวกตรงนี้นี่แหละครับ ให้ทุกคนกดไปเลย ในส่วนตรงนี้นะครับเอฟเฟกการเปลี่ยนฉากจะเป็นการใส่ transition มาแล้วนะครับ ของทุกคนก็จะไม่มีเป็นหน้าแบบนี้นะครับ เพราะว่า ไอ้ด้านขวาบนเนี่ยที่ผม มีก็คือผมดาวน์โหลดไว้ล่วงหน้าก่อนแล้วนะครับของทุกคนก็จะเป็นแบบสำเร็จรูปมาให้ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือที่ผมดาวน์โหลดมาใช้นะครับ อันนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่าง นี่ เห็นไหมเท่ปะ แต่ละอันนี้ไม่ธรรมดานะ มีเยอะด้วยนะครับสำหรับแอป Kinemaster เนี่ยเขามีของเล่นให้เล่นเยอะมาก นี่ประมาณนี้แล้วเราก็สามารถปรับความเร็วของการเปลี่ยนฉากได้นะครับ อยากให้มันเร็วขึ้นก็ปรับ 0.5 วิหรือ 1 วิก็ว่ากันไปนะครับ เปลี่ยนได้มีหลายรูปแบบจริง ๆ นะครับนี่อันนี้ผมใช้ประจำเลยนะอันนี้ผมชอบใช้มากเลยอ่ะของเซตนี้อ่ะ อันนี้ชอบใช้มาก <laughs> ดีดีจริง ๆ ครับ คืออันนี้ก็คือจะเป็นของ ที่แอปมาให้นะครับ ของที่แอปมีมาให้ก็จะเป็นอันล่างๆนี้นะครับ อันนี้คือแบบพื้นฐานที่แอปมีให้อยู่แล้วนะ แต่ว่าทุกคนถ้าอยากได้เพิ่มเติมใช่ไหม ถ้าทุกคนอยากได้เอฟเฟกต์เพิ่มเติมการเปลี่ยนฉากเพิ่มเติมให้ทุกคนไปที่ร้านค้าโดยการที่กดปุ่มตรงนี้เลยครับ ขวาบนตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราก็จะเข้ามาในหน้า Asset แล้วไหนๆก็พูดถึงเรื่องร้านค้า Asset นะครับ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าใน Kinemaster รุ่นก่อนๆเนี่ย เราสามารถใช้ Asset ร้านค้าได้บางตัวเท่านั้นนะครับ บางตัวเท่านั้น และอันที่ติดเครื่องหมายพรีเมียมเนี่ยแบบนี้เราไม่สามารถใช้ได้นะครับ แต่ทุกวันนี้นะครับสายฟรีนะครับสามารถใช้ Asset ร้านค้าได้แล้วทุกตัวนะครับ เพียงแค่ดูโฆษณาเพียง 2 ครั้งเท่านั้น ก็สามารถใช้ Asset ได้ทุกตัวเลย สามารถโหลดมาเล่นได้แบบจุใจเลยครับ และบอกเลยว่าไม่ได้มีแค่การเปลี่ยนฉากเท่านั้นสติกเกอร์ เสียงเพลง เสียงเอฟเฟกต์วิดีโอ หรือรูปภาพต่างๆ เขามีให้หมดทุกอันเลยครับที่ทุกคนอยากได้ และเขาแบ่งเป็นหมวดหมู่ชัดเจนด้วยว่าคุณอยากได้แบบประเภทไหนนะครับเขามีแบ่งให้เลยเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนฉากเนาะ เห็นไหมก็มีให้ดูด้วยนะครับ ตัวอย่างให้ดูด้วย อันนี้สวยผมก็ดาวน์โหลดมาเลยเห็นไหมเขาแบ่งเป็นแบบหลายหมวดหมู่มาก อันนี้ก็ชอบใช้นะ อันนี้น่ารักดีผมชอบ นี่แล้วก็จะมีพวกสติ๊กเกอร์เต็มไปหมดเลย เสียงเพลง เสียงเอฟเฟกต์นะครับ แล้วก็มีวิดีโอ อุ้ยมีวิดีโอแบบ green screen ด้วย รูปภาพก็มีนะครับ บอกเลยเอามาประกอบในวิดีโอสวยมาก เห็นไหมอันนี้สวยว่ะ สวยอะ ดาวน์โหลดสิครับรออะไร ก็ตามนี้เลยนะครับ ทุกคนสามารถเลือกได้ แล้วก็มีฟอนต์ด้วยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนรูปแบบของฟอนต์ได้เลย เราไม่ต้องไปโหลดมาจากแอปข้างนอก แล้วก็เอามาใส่ในแอปอีกทีไม่ต้อง เขามีสำเร็จรูปให้เราแล้ว แล้วก็มีหลายภาษามาก ภาษาไทยก็มีภาษาญี่ปุ่นเกาหลีจีน อะไรก็ว่าไปมีเยอะ ภาษาอังกฤษก็เยอะเหมือนกัน รูปแบบแต่ละอันสวย แล้วก็ดูดีมาก ทุกคนลองโหลดมาเล่นได้ตรงนี้แนะนำนะ แล้วก็ในร้านค้า Asset นะครับ เขาจะมีการอัปเดตเครื่องมือมาให้เล่นอยู่ตลอดเวลานะครับ เห็นไหมในหน้าร้านค้า Asset อันนี้คือเครื่องมือหรือว่าลูกเล่นที่เขามาใหม่นะ ลูกเล่นที่เขามาใหม่เขาจะอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับ บางครั้งก็ ทุกสัปดาห์ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขาจะมีอัปเดตมาให้เราเล่นเรื่อยๆ ก็คือไม่น่าเบื่อเลยนะครับ ตั้งแต่ที่ผมเล่นแอปนี้มาเนี่ยก็คือเขามีอัปเดตอะไรมาให้เล่นตลอดเลย แล้วแบบสวยมากแต่ละอันเนี่ยดูดีมาก เอามาประกอบใส่ในคลิปแล้วมันดูดีอ่ะ ก็เป็นประมาณนี้สำหรับร้านค้า Assets เนาะ ทุกคนก็พอเข้าใจแล้วนะครับ อ่ะ เราถึงเรื่องไหนแล้ว เราถึงเรื่องการใส่ transition ใช่ไหม เมื่อกี้ผมทำการดาวน์โหลด transition มาส่วนหนึ่งแล้วเนาะ เดี๋ยววิธีการใส่ก็พอเข้าใจแล้วใช่ไหมครับโอเคต่อมาผมจะมาสอนวิธีการใส่ข้อความกับสติกเกอร์นั่นเองนะครับการใส่ตัวอักษรเพิ่มความน่าสนใจให้กับคลิปหลายๆช่องที่ดังๆหน่อยใช่ไหมเขาจะชอบใส่เป็น ข้อความเล็กๆน้อยๆนะใส่ข้อความมาให้ดูเก๋ให้มันดูแบบไฮไลท์ข้อความนิดนึงให้มันแบบ ดูดีอ่ะวิธีการใส่ข้อความนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการใส่ข้อความกันสำหรับในแอปนี้ให้ทุกคนกดไปที่ layer นะครับจากนั้นจะเห็นคำว่าตัวอักษรที่เป็นรูปตัว T เห็นไหม นี่ก็ตามตัวของมันเลยตัวอักษรกดเข้าไปเลยครับจากนั้นเราสามารถใส่ประโยคอะไรก็ได้ตามที่เราต้องการเลย นะก็พิมพ์ไปเลยนะครับง่ายมากเดี๋ยวผมจะพิมพ์คำว่าครูคิวสอนตัดต่อนะครับ เสร็จแล้วก็กดตกลงไปเลย นี่ทีนี้ก็เข้ามาในหน้านี้เรียบร้อยแล้วเราสามารถลากตัวหนังสือไปไว้ตำแหน่งไหนก็ได้บนวิดีโอนะครับเอามือเนี่ยเอานิ้วลากเนี่ยแหละครับเอานิ้วลากนี่แหละแล้วทุกคนก็คงจะเห็นใช่ไหมครับว่ามันเป็นฟอนต์แบบธรรมดาธรรมดาใช่ไหมแบบฟอนต์ภาษาไทยธรรมดาธรรมดามันอาจจะดูน่าเบื่อเกินไปไง วิธีการเปลี่ยนฟอนต์มาละนะครับวิธีการเปลี่ยนฟอนต์นะครับเปลี่ยนเป็นรูปแบบอื่นที่ไม่ใช่แบบนี้ถ้าทุกคนอยากได้ฟอนต์เพิ่มเติมอยากได้รูปแบบฟอนต์เพิ่มเติมให้ไปโหลดที่ร้านค้า Access นะครับ ส่วนวิธีการเปลี่ยนฟอนต์เนี่ยให้ทุกคนกดมาตรงนี้เลยครับเปลี่ยนรูปแบบฟอนต์กดที่ตรงนี้เลย A ใหญ่ A เล็กตรงนี้ครับเห็นไหมปุ่มแรกเลยนะครับปุ่มแรกเลย พอเสร็จแล้วนะครับกดเข้ามานี่เห็นไหมจะมีฟอนต์เต็มไปหมดเลย ซึ่งปกติเวลาเราโหลดแอปมาใหม่เนี่ยมันไม่มีฟอนต์ให้อยู่แล้วเราต้องไปโหลดในร้านค้า ก่อนเป็นอันดับแรกพอเราโหลดมาแล้วถึงจะเข้ามาเจอนะครับอันนี้เป็นฟอนต์ที่ผมดาวน์โหลดไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับอันนี้ฟอนต์เนี่ยจริงๆอ่ะ มันจะมี1รูปแบบใช่ไหมมันจะเป็น1ฟอนต์ใช่ไหมอย่างเช่นเห็นไหมฟอนต์ขนมผิงอันนี้ของผมใช่ไหมที่ทุกคนเห็นฟอนต์ขนมผิง ซึ่งไอ้ฟอนต์ขนมผิง1ฟอนต์เนี่ยมันจะมีรูปแบบหรือ Family หรือว่าครอบครัวของมันอีกหลายตัวเลยพอเห็นภาพไหมคือมันจะไม่ได้มีแค่รูปแบบยังไงของขนมผิงอันเดียวอย่างเช่นขนมผิงแบบปกตินะครับขนมผิงแบบตัวหนาตัวบาง ตัวเอียงอย่างเงี้ย ตัวเอียงตัวหนาอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้มีแค่แบบเดียวทุกคนก็เลือกเล่นได้เลยทุกคนก็เลือกใช้ได้เลยว่าทุกคนชอบแบบไหนเดี๋ยวผมก็จะเลือกแบบหนาๆเอียงๆแบบนี้นะครับเสร็จแล้วพอเลือกเสร็จปุ๊บก็ให้กดติ๊กถูกไปเฮ้ยเปลี่ยนมาเรียบร้อยนะครับดูดีขึ้นมากเลย ดูดีขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวขยายหน่อย นี่เห็นไหม ย้ายตรงไหนก็ได้นะครับเอาไว้ ซ้ายขวาหน้าหลัง ล่างบนกลาง ได้หมดเลยครับแล้วแต่ position ที่ทุกคนต้องการเนาะถ้าทุกคนจะเปลี่ยนสีก็เปลี่ยนสีได้นะครับโดยการกดเข้าไปตรงขวาเห็นไหม อันที่3อ่ะอันที่3ต่อจากกรรไกรเห็นไหมเปลี่ยนสีของฟอนต์ได้นะครับเปลี่ยนสีตัวอักษรได้เป็นสีดำ ก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับแล้วก็ผมก็จะมีเครื่องมือเพิ่มเติมด้วยนะครับก็จะเป็นเครื่องมือเพิ่มเติมเอาไว้เล่นนะครับก็คือสามารถใส่ขอบได้อันนี้ผมจะไม่โฟกัสมากเนาะให้ทุกคนไปลองเลื่อนไปเล่นดูดีกว่านะครับลองไปเล่นเองดีกว่าตรงนี้ก็ใส่ความหนาได้นะครับ ใส่เงาก็ได้ ใส่ขอบก็ได้นะครับ เราสามารถใส่แอนิเมชันให้กับตัวอักษรได้นะครับ เราสามารถใส่แอนิเมชันให้กับตัวอักษรได้ เห็นไหม ตรงการเคลื่อนไหวขาเข้าเนี่ย นี่เราสามารถใส่แอนิเมชันได้ ซึ่งผมจะข้ามๆไปแบบรวดเร็วนะครับ ให้ทุกคนลองไปเล่นเอง การเคลื่อนไหวขาออกก็ได้นะครับ จากที่อธิบายไปเนาะ ไอ้เครื่องมือการใส่แอนิเมชันให้กับตัวอักษรเนี่ย ก็ตามนั้นเลยครับ แล้วก็มีการเคลื่อนไหวขาเข้าขาออกนะครับ การเคลื่อนไหวขาเข้าอยากให้มันแบบ pop up ขึ้นมาไหมนะครับ เป็นแบบนี้ปรับความเร็วหน่อยอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็การเคลื่อนไหวขาออกก็คือตอนที่ข้อความมันออกไปครับ สังเกตได้จากนี่เห็นไหม สังเกตได้จาก layer สีเหลืองๆนะครับ ไม่ใช่แค่กับตัวอักษรนะ เราสามารถใส่ได้กับรูปภาพวิดีโอ แล้วก็สามารถใส่แอนิเมชันอะไรก็ว่าไปได้นะครับ ต่อมาสติกเกอร์นั่นเองนะครับ สติกเกอร์ก็ไม่น้อยหน้านะครับ บอกเลย ก็กดมาที่ layer แล้วก็สติกเกอร์ตามตัวมันเลยนะครับ นี่อันนี้คลังสติกเกอร์ของผมเองที่ผมดาวน์โหลดมาไว้เยอะแยะเต็มไปหมดเลย อันน่ารักน่ารักนี่มีเยอะมาก ทุกคนต้องลองไปเล่นดูจริงๆ เห็นไหม อันนี้มีบางอันก็จะมีแอนิเมชันด้วยนะ ดูดีอ่ะ ดูดีนะครับ โอเคต่อมานะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเห็นใช่ไหมว่าไอ้ layer สีแดงๆเนี่ย มันมีช่วงเวลาวินาทีที่น้อยนะครับ ก็คือมันเล็ก มันแบบมาแป๊บเดียวก็ไปอ่ะ พอเข้าใจ พอเห็นภาพไหม วิธีการเพิ่มระยะเวลาของตัว layer สามารถเพิ่มได้โดยการ เราจะจับลากหัวลากท้ายก็ได้นะครับ จับหัวจากท้ายลากได้หมดเลย อันนี้ผมจะจับท้ายลาก นี่เห็นไหมผมก็จะจับท้ายลาก เห็นไหมพอเห็นภาพไหมก็จะเป็นประมาณนี้จับลากหัวลากท้ายก็ได้นะครับ หรือเราจะจับลากตัวอักษรก็ได้นะครับ ตัว layer สีเหลืองที่เป็นตัวอักษรก็ได้เหมือนกันนะครับทำได้เหมือนกันเลย ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนตำแหน่งล่ะ อย่างเช่นผมต้องการจะให้ตัวอักษรเนี่ย ตัวข้อความผมเนี่ยไปปรากฏอยู่ตรงช่วงกลางๆคลิปอย่างเงี้ย วิธีการนะครับ วิธีการย้ายนะครับ ให้ทุกคนกดค้างไปเลยครับ กดค้างไปที่ layer นะครับ กดค้างไปที่ layer ของตัวอักษรหรือสติกเกอร์ก็แล้วแต่นะครับ มันจะ เป็นแบบนี้เห็นไหมของทุกคนมันก็จะเป็นการสั่นหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้ทุกคนเห็นไหมเราสามารถจับลากได้เลยนะครับ เราจะลากไปที่ตำแหน่งไหนก็ได้ วินาทีไหนก็ได้นะครับ เราสามารถจับลากได้เลย พอเรารู้วิธีการนำเข้าวิดีโอมาตัดต่อใช่ไหม ตัดส่วนที่ไม่จำเป็นออก หรือว่ารู้วิธีการใส่สติกเกอร์ใส่ข้อความ แล้วก็รู้วิธีการทำอะไรประมาณนี้แล้วนะครับ พอเข้าใจแล้วเนาะ พอเห็นภาพแล้วใช่ไหม คลิปอาจจะเงียบเกินไปถ้าเราขาดเสียงเพลงมาคลอเบาๆนะครับ เห็นไหมว่าคลิปของผมมันจะเป็นคลิปเงียบๆใช่ไหมก็จะมีแค่เสียงพูดอย่างเดียวนะครับ การเพิ่มเสียงเพลงเพิ่มบรรยากาศให้กับคลิปเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ วิธีการเพิ่มเพลงเข้าไปในวิดีโอเนี่ย มีที่จริงๆมันมีอยู่ 2 วิธี แต่ว่าวิธีในวันนี้ที่จะมาสอนก็คือการนำเสียงเพลงมาจากคลิปวิดีโอนั่นเอง ซึ่งคุณอาจจะดาวน์โหลดคลิปวิดีโอเป็นคลิปเพลง เป็นคลิปเพลงมาจาก YouTube นะครับ หรือว่ามาจากช่องทางอื่นก็ได้นะครับ อาจจะใช้เว็บไซต์ดาวน์โหลด หรือว่าใช้แอปดาวน์โหลดคลิป YouTube อะไรก็ว่าไปมานะครับ ไปที่ layer แล้วก็ไปที่ media ข้างบนนี้นะครับ เราสามารถดึงคลิปเข้ามาใส่ในนี้ก็ได้มาประกอบในคลิป หรือว่าเราจะเอารูปภาพเข้ามาประกอบในคลิปก็ได้นะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมจะเป็นการดึงคลิปวิดีโอที่เป็นเพลงของผมนะ ผมก็จะดึงเพลงเข้ามาใส่นะครับ ผมดาวน์โหลดไว้ละ เป็นคลิปวิดีโอนี้นะครับ เป็นคลิปเพลงแบบนี้นะ อันนี้คือผมดาวน์โหลดมาจาก YouTube มันจะเป็นคลิปแบบนี้นะครับ เป็นคลิปเสียงเพลงแบบนี้ พอเข้าใจใช่ไหมโอเค ผมก็ทำการกดบวกมาได้เลยนะครับ กดบวกมาได้เลย นี่เสร็จแล้วนะครับ เป็นประมาณนี้ ถ้าคุณจะนำรูปภาพเข้ามาใส่ก็เป็นประมาณนี้นะครับ เป็นคร่าวๆประมาณนี้ครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นคลิปเพลงของผมนั่นเองนะครับ เราไม่ต้องการวิดีโอใช่ไหม เราต้องการแค่เสียงเฉยๆนะครับ ให้ทุกคนลากมาที่ล่างสุดเลยนะครับ จะมีคำว่าแยกเสียงออกมาอยู่ เราสามารถแยกเสียงเพลงออกมาจากคลิปวิดีโอได้นะครับ อันนี้พอเรากดมาเห็นไหม เห็น layer สีเขียวๆไหมครับ ตรงนี้ อันนี้คือ layer เสียงเพลงที่ผมแยกออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ และทีนี้คลิปวิดีโอเนี้ยไม่จำเป็นนะครับ ลบทิ้งไปได้เลย จบนะครับ แล้วก็เสียงเพลงมันก็จะดังไปนะ จากที่ดูคลิปมาเนี่ย เสียงเพลงก็จะดังไปใช่ไหม หลักๆเลยนะครับ เวลาเราจะปรับเสียงเพลงให้มันดังหรือเบาเนี่ย เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับเครื่องมือมิกเซอร์กันต่อเลยนะครับ ให้กดเข้าไปที่คลิปเสียงนะครับ ให้กดเข้าไปที่ layer เสียง จากนั้นจะมีรูปลำโพงอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นตรงนี้แหละครับ เป็นเครื่องมือมิกเซอร์ที่เราสามารถปรับความดังความเบาของคลิปเสียงได้นะครับ ปรับความดังเบาได้ ปรับระดับเสียงลงมาให้สัก 36 30 ประมาณนี้กำลังดีนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเนี่ยเสียงพูดเราเบามากเลยอ่ะ มันไม่ค่อยได้ยินเลย ก็ให้ทุกคนปรับที่คลิปเสียงของเราได้เลยนะครับ โดยการที่เรากดเข้าไปที่ layer ของคลิปเราใช่ไหม แล้วมันก็จะมีรูปลำโพงอยู่เหมือนกัน เนี่ยเราสามารถปรับเสียงพูดของเราได้ เราสามารถปรับเสียงพูดของเราให้มันดังขึ้นได้นะครับ พอเราทำการตัดต่อเสร็จเรียบร้อย ใส่คลิปวิดีโอ หรือว่าใส่เสียงเพลง ใส่สติ๊กเกอร์ ใส่ข้อความใส่ทุกอย่างที่เราต้องการเสร็จเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายของการตัดต่อวิดีโอเลยคือการสร้างวิดีโอนั่นเอง ถ้าเราไม่ทำการสร้างวิดีโอ มันก็จะไม่ออกมาเป็นคลิปนะครับ มันก็จะอยู่ในโปรแกรมอย่างเงี้ยนะครับ วิธีการสร้างวิดีโอนะครับ ให้ทุกคนไปกดที่ขวาบนนะครับ การ exporting นั่นเอง การสร้างวิดีโอมานะครับ กดเข้าไปขวาบนปุ๊บ ทีนี้ก็จะมาหน้าการสร้างวิดีโอแล้ว ซึ่งต้องทำความเข้าใจกับตรงนี้สักเล็กน้อยนะครับ สักเล็กน้อย ความละเอียดคืออะไร ความละเอียดก็คือความชัดของวิดีโอนั่นเอง ถ้ายิ่งเยอะก็จะยิ่งชัดมากนะครับ ทุกคนเคยดูใน YouTube ป่ะ อย่างเช่นคลิปนี้เราสามารถปรับระดับความชัดได้นะครับ ความละเอียดของภาพ 720p นะครับ 1080p 2K 1440p อะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้คือความละเอียดของคลิปวิดีโอ ถ้ายิ่งมีมากก็จะยิ่งชัดนะครับ ต่อมา frame rate คืออะไรนะครับ frame rate ก็คือ เอาง่ายๆคือความลื่นของวิดีโออ่ะถ้ายิ่ง frame rate น้อยมันก็จะยิ่งไม่ลื่นนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็ปรับเป็น 30 ตามมาตรฐานของช่อง YouTube นั่นแหละนะครับ นี่เป็นประมาณนี้ bitrate ตรงนี้ก็คือ ถ้าเรายิ่งปรับให้มันสูงมากนะครับ มันก็จะ ภาพก็ยิ่งชัดนะครับ ถ้ามันยิ่งต่ำภาพก็ยิ่งไม่ชัดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าผมแนะนำนะ ก็ทุกคนอย่าปรับสูงสุดก็แล้วกันนะครับ เอาแบบไม่ต้องสูงมาก ไม่ต้องแบบต่ำนะ ให้มันแบบเลย ให้มันไม่สูงอะนะครับ ให้มันไม่เต็ม max หลอดนะครับ อาจจะแบบลดลงมานิดๆหน่อยๆก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเรายิ่งปรับให้มันสูงมากเท่าไหร่นะครับ ปรับ bitrate ให้สูงเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะกินสเปค มันก็จะกินพื้นที่มากเท่านั้นนะครับ ประมาณนี้ก็กำลังดีครับ ข้างล่างนี้ก็คือ ไอ้ที่มันบอกว่าประมาณเท่าไหร่ แล้วก็เหลือเท่าไหร่เนี่ย คือประมาณเนี่ยหมายถึงว่าขนาดของคลิปวิดีโอเนี่ยมันประมาณ 197 เมกะไบต์นะครับ ส่วนไอ้เหลือเนี่ยที่มันบอกคือแบบ ความจำในเครื่องมันเหลือเท่าไหร่นะครับ ซึ่งเนี่ยมันก็บอกอยู่ว่ามันเหลืออยู่ 2.51 กิกะไบต์ก็คือมันพอดีนั่นแหละนะครับ มันพอดีมัน เวลาเรา exporting คลิปออกมาเนี่ยมันก็พอดีนะครับ ก็คือคลิปมัน ไม่ทำให้เครื่องเต็มอ่ะมันสามารถ export ออกมาได้นะครับ ตรงนี้ บางคนก็อาจจะงงๆว่ามันคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรก็เอาง่ายๆว่าเวลาเรา export คลิปออกมาใช่ไหมมันก็จะกินพื้นที่ของเครื่องไปอยู่แล้วนะครับ เวลาเราสร้างเหมือนเราถ่ายคลิปมาใหม่ หรือว่าถ่ายรูปภาพมาเนี่ย มันก็จะกินพื้นที่ความจำของเครื่องไปด้วยนะครับ ซึ่งเวลาเรา export หรือว่าสร้างคลิปออกมาเนี่ย มันก็จะกินพื้นที่ของเครื่องไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเช็คดีๆว่าเมมเราจะเต็มหรือยังนะครับ ถ้าเมมจะเต็มก็ไปลบแอปที่ไม่จำเป็นหรือว่ารูปภาพวิดีโอที่ไม่จำเป็นออกซะ แล้วค่อยมา Export ใหม่นะครับ เข้าใจเป็นคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วให้ทุกคนกด Export ออกมาได้เลยครับ กด Export เสร็จแล้วก็รอนะครับ รอโปรเจกต์สร้างนะครับ ถ้าคลิปทุกคนยิ่งยาว ก็จะใช้เวลานานนะครับ ถ้าคลิปของคนสั้นก็แป๊บเดียวก็เสร็จ เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วิธีการตัดต่อคลิปวิดีโอแบบพื้นฐานง่ายๆในวันนี้นะครับ ก็คือทุกคนสามารถนำไปปรับใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าต้องนำไปใช้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมาฟังคลิปผมเฉยๆเนี่ยแล้วไม่นำไปปรับปรุงไม่นำไปลองใช้ไม่ลองไปทดลองเนี่ย ก็เหมือนหัวล้านได้หวีอะครับ คือแบบได้ความรู้มาแต่ว่าไม่นำไปใช้นะครับ ก็ให้ทุกคนนำไปใช้ด้วยนะครับ ลองไปเล่นดูด้วยว่ามันจะ โอเคไหมทุกคนเข้าใจไหมนะครับ ถ้าทุกคนไม่เข้าใจสามารถสอบถามมาได้ข้างใต้นะครับ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนในคลิป หรือว่า ถ้างงๆกับ เครื่องมือบางตัวก็ให้ย้อนกลับไปดูในคลิปนะครับ ให้ย้อนกลับไปให้คลอวิดีโอกลับไปนะครับ ถ้าทุกคนไม่เข้าใจเป็นประมาณนี้นะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกเลยนะก็คือ key หลักๆของการทำคลิปวิดีโอนะครับ ก็คือคอนเทนต์หรือว่าเนื้อหาของคลิปวิดีโอของเรานั่นเอง นะครับว่าเนื้อหาของเรามันน่าสนใจไหมนะครับแบบถ้าเกิดเป็นเรามาดูคลิปเราเองเนี่ยมันจะน่าฟังมันจะน่าดูไหม <laughs> มันจะไม่น่าเบื่อใช่ไหม ก็ให้คำนึงถึงจุดตรงนี้ด้วยนะครับยังไงก็ตามเนี่ยเนื้อหาก็คือ king นะครับเนื้อหาคือสำคัญที่สุดส่วนการตัดต่อวิดีโอการนำรูปภาพเข้ามาใส่การนำเสียงเพลงการตกแต่งอะไรต่างๆเนี่ยมันก็แค่ส่วนประกอบเพิ่มเติมที่ทำให้คลิปมันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นแค่นั้นเองครับ ยังไงหลักๆแล้วนะครับคลิปวิดีโอเนื้อหาก็สำคัญนะครับอย่าลืมตรงจุดประสงค์ตรงนี้ด้วย แต่ก็อย่างว่าแหละครับการตัดต่อวิดีโอเนี่ยเป็นการตัดแต่งเพิ่มเติมนะครับเป็นการแบบตกแต่งเพิ่มเติมทำให้คลิปวิดีโอมันดูดีมากยิ่งขึ้นมันก็จะสามารถดึงดูดผู้รับชมได้ดีมากยิ่งขึ้นก็ทำให้เขาสนใจอ่ะเฮ้ยคลิปนี้มันดูดีจังเลยอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคประมาณนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากลงคอร์สแบบจริงๆจังนะครับอยากตัดต่อวิดีโอไปอยากสร้างตัวตนบนออนไลน์สร้างรายได้จากการทำคลิปวิดีโอนะครับผมมีคอร์สหนึ่งมานำเสนอก็คือคอร์สวิดีโอ Pro Edit with Kinemaster ซึ่งเป็นคอร์สของผมนะครับก็คือเป็นคอร์สแรกเลย สำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้แล้วก็คอร์สนี้นะครับยังมีช่วงพิเศษอยู่นะครับสำหรับคอร์สนี้คือผมรับสำหรับ 20 ท่านแรกนะครับเป็น Pre course นะครับเป็น Pre course ที่ผมสอนมาทั้งหมดเนี่ยเป็นแค่เนื้อหาเพียงบางส่วนเท่านั้นนะ แค่พื้นฐานแบบเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองนะครับยังมีเครื่องมืออีกมากมายที่คุณยังไม่ได้เรียนรู้แล้วก็ยังไม่ได้รู้นะครับมีเทคนิคอีกมากมายที่คุณยังไม่ได้รู้เพิ่มเติม สำหรับคอร์สนี้นะครับตอนนี้ผมยังเปิดแบบฟรีอยู่นะครับสำหรับ 20 ท่านแรกที่สนใจสามารถติดต่อมาได้ที่เพจของผมเลยนะครับซึ่งลิงก์ผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนี้นะครับแล้วก็เราไปเจอกันในคอร์สกันอีกทีหนึ่งถ้าทุกคนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับคอนเทนต์หน้าจะเป็นคลิปอะไรผมจะมาสอนอะไรให้กับทุกคนนะครับอย่าลืมติดตามแล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย <laughs> แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมสวัสดีครับ